สวัสดีจ้ามาร่วมพ่อกับแม่เอ็มมาเดี๋ยวเด้อจ้ามื้อนี้พาออกมาเล่นนอก บ้านเนี่ยมาเล่นในเมืองมนเดินนะจ๊ะมาดูว่าเขามีงานอะไรกันเนี่ย ปีที่แล้วพวกแม่เอ็มมาก็มาด้วยจ้ะแต่ว่าปีนี้ฝนตกนะจ๊ะเนาะเขาเจ้าก็เลยจัดอยู่ข้างในน้ำแน่จ้ะส่วนกิจกรรมข้างนอกก็มีหน่อยหนึงบ่หลายจ้ะอ่ะปีที่แล้วนี่จัดอยู่ลานพูนสนามข้างนอกจะม่วนอยู่ ปีนี้ก็ม่วนคือกันแต่ว่ามันก็บ่คักคือจัดข้างนอกเนาะจ้ะเนาะอันนี้พี่อ้วนคนสวยจ้า เข้ามาก็เจอสาวน้อยฟิลิปปาก่อนฟิลิปปามาก่อนด้วยจ้ากับพ่อเพิ่นกับแม่เพิ่นส่วนพวกแม่แล้วก็พี่อ้วนจ้ะที่จริงน้ำหวานชวนอยู่แต่ว่าไม่ได้มาที่แรกตั้งใจว่าไม่มาไปไปมามามาจ้ะ <laughs> เข้ามาก็เจอน้ำหวาน นั่งกับคู่สลีกับคุณสาเขาอยู่ จากนั้นอันนี้แม่มาก็จัดการไอศครีมก่อนจ้ะไอศครีมไอศครีมฟรีวันนี้ฟรีทุกอย่างเลยจ้า เอาเลยพี่หวานไปไหนอะ กินไอศครีมเสร็จก็มาต่อฮอทดอกจ้ะขนมปังฮอทดอกก็จะมีแบบต้มแบบย่างด้วยจ้ะแม่เอม่าเอาแบบย่างด้วยจ้ะเพราะว่ามันจะหอมกว่ากันก็แล้วแต่คนชอบนะจ๊ะเนาะย่างบ่ได้ย่างเตาถ่านบ้านเฮาเด้อเตาไฟฟ้านั่นแหละจ้ะ โอ้ยลงไปข้างล่างแม่ก็กินหมดแล้วเอาใส่ให้แม่หน่อยมือไม่ว่าง อืม เดี๋ยวนะอย่าเอาเยอะ อย่าทุนเหรอเออเอาเอม่าอันนี้เอาเยอะกว่า เอาอีกเออไป นู่นไปข้างล่างนู่น น้ำอันนี้ก็จะเป็นน้ำหวานจ้ามีน้ำหวานสับปะรดแล้วก็น้ำหวานสีแดงเนาะจ้ะเนาะเลือกเอาของฟรีเหมือนกันนะจ้า ตรงนี้เขาไม่ให้มีอาหารข้างในนะจ้าแม่แอมม่าก็จะพาเข้าไปในโรงโรงอะไรโรงเล่นข้างในเนาะจ้ะ อ่างานนี้ก็จะเป็นฟรีทุกอย่างเนาะจ้ะก็เป็นเกี่ยวกิจกรรมของทางคอมมูนทางจังหวัดเขานะจ๊ะเนาะอืมอันนี้ถ้าเด็กง่วงเด็กนอนเขาก็มาใส่รถเข็นตรงนี้จอดไว้ตรงนี้เลยจ้ะแล้วบางคนถ้าลูกยังไม่นอนก็ไปข้างในจ้ะ งานตรงนี้ปีที่แล้วก็ก็สนุกปีนี้ก็สนุกแล้วจ้ะก็จะจัดให้คนที่อยู่จังหวัดนี้หรือจังหวัดอื่นมาก็คือมา มา มามวนมวนซืนกันเลยจ้ะมากินอาหารพาเด็กทำกิจกรรมก็จะมีตุ๊กตาตัวการ์ตูนมา entertain เด็กเนาะจ้า เข้ามาข้างในในโรงนี้เลยจ้ะโอ๊ยเวลาจะพูดคลิปก็พูดไม่ออกโรงอะไรอะ่ะ มันเป็นโรงเล่นนะจะเป็นห้อนแลนเป็นอย่างไรแม่เออเข้ามาเขาจะมี อ่าแต่งหน้าให้เด็กจ้ะมอเลยให้หน้าให้เด็กเหมือนฟิลิปปาที่ว่าเขียนเป็นรูปสัตว์รูปอะไรอย่างนี้เลยจ้ะเนี่ยแล้วก็จะมี มี tattoo เด็กที่เป็นสติกเกอร์นะจ๊ะให้เด็กติดอืมเขาจะมีคนติดให้แล้วก็จะมาหมุนติ้ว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 อันนี้จ้ะถ้าเกิดว่าใครหมุนโดนตัวไหนที่เขาแบบชี้ไว้ว่าเออถ้าสมมติว่าโดนตัวแดงเนาะอยู่ที่ตรงแดงเนี่ยเขาก็จะได้ขนมจะให้ขนมเด็กไปแล้วเด็กก็จะดีใจว่าตัวเองแบบหมุนเก่งประมาณนี้จ้ะ แล้วส่วนอันนี้ก็ให้เด็กน้อยปาเป้าปาใส่ตรงกลางถ้าได้ตรงกลางก็จะได้ขนม ถ้าเกิดว่าเตะฟุตบอลไม่โดนไม่ได้ไม่ใช่ปาเตะถ้าเตะแล้วไม่โดนตรงกลางก็จะไม่ได้ขนมจ้ะลองความสามารถของเด็กน้อยเนาะจ้ะเนาะ อยู่ที่นี่ก็กิจกรรมหลาย ๆ อย่างก็เหมือนบ้านเราด้วยจ้ะเออ อันนี้ก็จะให้พวก เด็กๆนอกจากเข้าไปเอาอะไรเอาฟุตบอลหรือเอาอะไรที่นุ่มๆตีกันนะจ๊ะเนี่ยโซนนี้ก็จะเป็น โซนที่แม่เอมม่าบอก tattoo tattoo แต่ว่าเป็น tattoo สติกเกอร์นะจ๊ะเราอาบน้ำมันก็หลุดออกไปเนาะเด็กก็รอต่อแถวยาวมากจากเกมวันนี้แม่เอมม่าชอบอ่ะเขาให้เขาจะใช้วิปปิ้งครีมแล้วจ้ะไปวางตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราโยนโดนตรงสีแดงนะจ๊ะพี่น้องมันก็จะเข้าหน้าเราพอดีถ้าเบิ่งเด้อ แต่อันนี้กลับมาดูตรงนี้ก่อนจ้ะเขาตกปลา ตกปลาก็เป็นกิจกรรมเด็กเนาะจ้ะเนาะถ้าใครตกปลายกขึ้นมาได้อย่างนี้ก็จะได้ขนมเนาะจ้ะใครตกไม่ได้ก็ตกอยู่นั่นแหละจนจะได้ขนม แต่ดูแลกิจกรรมก็คล้ายๆของปีที่แล้วนะจ๊ะเนาะ มันก็สนุกทำให้แบบว่าพ่อแม่ก็มาด้วยลูกก็มาด้วย แบบว่าแน่นแฟ้นความรักเพิ่มขึ้นอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย อันนี้ได้ขนมแล้วเขาก็เอาขนมให้เด็กน้อยจ้า เนี่ยวิปปิ้งครีม เสียดายวิปปิ้งครีมเนาะแต่จะไปเลียกินตรงหน้าเด็กมันก็ไม่คือ กิจกรรมอันนี้ก็คล้ายบ้านเราเนาะจ้ะเนาะเป็นกระสอบทรายกระสอบทรายเล็กๆเนาะจ้ะถ้าโยนลงหลุมเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินหรือแดงอะไรเงี้ยเห็นไหมนี่ ก็จะได้ลูกอมได้ขนมไปจ้ะอันนี้เอมม่ากับอีเลียนอาจจะเล่นเกมกระโดดอันนี้แล้วได้จ้าคนละสองนาทีก็หมดรอบ อันนี้ทาโก้ให้เด็กน้อยก็มีด้วยจ้ะเมื่อกี้ฟิลิปปาก็นั่งเล่นอยู่ แล้วก็กลับมาเล่นเกมสนุกอีกจ้าน่ะผู้สาวโยนผู้บ่าว <laughs> ใส่หน้าแล้วจ้ะ อืมแล้วเขาก็จะมีกระดาษทิชชู่ให้เช็ดด้วยจ้ะเด้อเช็ดวิปปิ้งครีมออกจากหน้า งานทุกอย่างก็มี มีของฟรีหมดแล้วนะจ้ะมันเป็นเหมือนประมาณว่าพาครอบครัวมาเที่ยวเนาะจ้ะนะพ่อแม่ลูกก็มาด้วยกันเป็นงานอะไรที่อบอุ่นจ้ะแม่มากก็ มากมาเลยจ้ะเด้อมันมีกิจกรรมแล้วก็ของฟรีถามว่าชอบไหมก็ชอบจ้ะแต่ที่จริงเรากินแล้วเราก็ไม่อยู่ท้องนะจ้ะพี่น้องก็กลับไปกินข้าวคือเก่าแต่ก็ยังดีกว่าอยู่บ้านนะแม่จ้า อันนี้ดูสิวิปปิ้งครีมตั้งหลายกระป๋อง อยากจะมอบรางวัลให้เด็กหนุ่มคนนี้เขามีคนมาเปลี่ยนใหม่มันเป็นเด็กหนุ่มเลยทีนี้เวลาเขาบีบวิปปิ้งครีมเสร็จแล้วเขารอให้คนแบบมามาเป็นตัวแบบว่าจะให้วิปปิ้งครีมนะไม่มีใครมาพี่น้อง เด็กคนนั้นน่ะนั่งลงเองเลยเด็กเสื้อขาวๆครีมๆนี่ เป็นแบบว่าประมาณว่าเป็นคนที่ โอเคมากๆเลยไม่จัดสำหรับทำงานตรงนี้เนาะแบบว่าบ่มีคนมานั่งเออกูนั่งให้เด็กน้อยแบบ อ่าป่าสิกูก็ได้อย่างสิแม่เออแล้วอันนี้ก็จะเป็นเกมเด็กก็คงขนมนี่หมดแล้วจ้ะว่าถ้าเกิดว่าใครกดเวลาแล้วทำแก้วต่อขึ้นไปสูงๆแบบนี้ได้ก็จะได้ขนมจ้ะแต่คิดว่าคงไม่มีใครได้ง่ายๆ อาจจะมีแบบคนที่เก่งจริงๆนะจ้ะ อันนี้ก็เป็นแถวยาวมากจ้ะเอาขนมมันปุยฝ้ายบ้านเฮานะชุกกับสปินเนาะจ้ะพี่น้องเอออีเลียน่ะเขาเอมาต่อแถวบักโดนหนึ่ง ใช่ปะ สุมากินขวางทางอย่างคนยางไปยางมานั่น เออ
อีเลียมีตังอยู่
หืม
อีเลียมีตังอยู่แต่ว่าเอมม่าไม่มี
จะมาเบ้าใกล้หลายมันบ่เห็นนี่
ถ้าไม่พูดหมายความว่าเอมม่าจะได้
เหลือเลียจะไปไหนกัน ฮะ ไปทำไม มีตังค์ไหมทั้งสองคนเนี่ยมีไหม มีไหม หลังจากนั้นพี่ออยก็ขอตัวไปหาเพื่อนด้วยจ้าแม่มากับอีเลียนาเอมม่าก็จะพากันไปร้านเอแมคโดนัลล์จ้ามาถึงแล้วก็สั่งอาหารกันเรียบร้อยเลยนะจ้า
Oi, det var mye salat inni her. Men det går fint. Jeg elsker salat. Det her er, det er så
กินด้วยหน่อยเลีย เลียอยากกินด้วยจังเลย เลียไม่รักป้าเข็มเหรอ แซ่บบ่อยมาก กินแฮมเบอร์เกอร์เสร็จกำลังจะเดินลงจากพี่น้องพี่ออยมากับเพื่อนพอดีก็เลยเอม่าก็เลยไปคุยกับพี่ออยน้อยหนึ่งจากเพื่อนพี่ออยสูงสูงแต่ว่าพี่ออยได้ไซส์แม่เตี้ยคอรอประคามคอเดียวนะ กลับมาฮอดบ้านแล้วก็เฮ็ดกับข้าวให้คุณสากินด้วยจ้ะ วิเลียนากับเอมม่ากะมาเล่นน้ำกันคือเก่าเพราะว่ามื้อนี้วันอาทิตย์เนาะ มาเล่นน้ำกันซะก่อนเพราะว่าเพิ่นขี่อหย่างก็คือสกูตเตอร์แบบใช้ไฟฟ้านะจ๊ะเพิ่นว่าสิมาเอาบ้านแม่เอมม่าพอมาแล้วทีนี้มันกลับไม่ได้เพราะว่าฝนตกแรงเพราะว่ามันใช้ไฟฟ้านะจ๊ะเนาะแบบชาร์จแบตเตอรี่แบตเตอรี่มันจะพังเลยมาจ้ะมันก็เล่นเล่นน้ำกันก่อนแล้วตอนเย็นบอกว่าจะให้พ่อหรือแม่เพิ่นมารับว่าซั่นจ้ะ อันนี้คุณสาก็กำลังกิน บ่แม่นกินข้าวเนาะ กินอย่างเฟรนช์ฟรายบ่จ้ะ กับแฮมเบอร์เกอร์ แต่ว่าบ่แม่น แต่ว่าบ่แม่นแฮมเบอร์เกอร์อัน ใส่ขนมปังเลยจ้ะแฮมเบอร์เกอร์ เฮาทอดเฮาอันนั้นซะก่อนแล้วก็ บ่มีขนมปังกับสลัดจ้ะ ก็ใส่นี่แหละสลัดเพราะแม่เอม่าเฮ็ดน้ำสลัด เป็นอยู่ค่ะบ่แซ่บจ้ะ <laughs> จะห้าโมงแลงแล้วว่าห้าโมงกว่ากว่าแล้วจ้า อันวันนี้น้ำหวานบอกว่าฝากอันฟิลิปปาได้ไหมว่าซั่นเพราะว่าเพิ่นสิไปอีหยังกับผัวเพิ่นในเมืองบ่นี่ไปในเมืองมอนเดอบ่ ไปแบบโรแมนติกบ่หรือว่าไปครบรอบแต่งงานบ่นี่ อันนี้ก็จะตำ ลูกพรุนแล้วจ้ะจะว่าจะว่าจะตำตั้งแต่เมื่อคืนเนี้ยพอดี ไอ้น้อยเอามะม่วงมากินมะม่วงก็เลยไม่อยากตำกันจ้ะบัดนี้ก็เลยสิตำมื้อนี้ จะทิ้งก็เสียดายเนาะเพราะว่ามันยังเล็กอยู่จ้ะมันจะมีรส รสขมๆน้อยนึงจ้ะแต่ว่าก็อยากตำ โอ้ยว่ามันน้ำลายไหล ไม่ได้เอาเม็ดมันด้วยจ้ะ มันจะขมจะฝาดเนาะเนี่ย ใส่พริกแห้งแล้วก็ใส่พริกสดนำ ฝนตก ตอนขากลับมาจากมนเดือฝนตกแห้งแห้งจ้ะ ฟิลิปป่ายังไม่มาเลยนี่รอสาวน้อยฟิลิปป่าสาวมุกดาหารอยู่ มีมะยมฝรั่ง นำด้วยจ้ะเนี่ย มะยมฝรั่งตำรวมกันจะได้เปรี้ยวๆให้มันสะใจไปเลยเนาะ นะ ขี้เกียจจกจากมันอยู่ข้างล่างเนี่ย ตำใส่กันโลด อืมเนาะ แซ่บ อืม ทำเสร็จแล้ว ตำลูกพรุนเล็ก ตำมะยมฝรั่งเนาะจ้ะเนาะ อืม อืมแซ่บ มันก็ข้าวเหนียวห่อนๆจ้ำก็แซ่บเนี่ย อืม แซ่บดีเด้อ อืม มันห่อนสินเสน่หาเนาะ ฟิลิปป่ามาแล้ว แม่เป็นมาเมื่อกี้เนี่ย มาเป็นก็เกรงใจจ้ะน้ำบานเกรงใจก็ซื้อดอกไม้มาให้แม่เอ็มม่า มา สีม่วงอ่อนๆสวยมาก ก็ต้องไปเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่กว่านี้เนาะจ้ะ ขอบคุณนะจ๊ะฟิลิปปา เป็นคุยกันกับตาอุเบม ยายขิมกินบักส้มก่อน อืม ขอตื่นก่อนนะจ๊ะ อืมไม่ เอามาจกข้าวเหนียวนี่ เอาเพราะว่าย่างข้าวเนี่ย เอาอีกไหม สีเล็บป้า นี่นอนหลับอ่ะ
Godnatt, Filippa. Godnatt.
กิน ข้าวเหนียวนึ่งให้ยายน้อยตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย อืมยังไม่ได้อุ่นเลยยายขิมก็กินอันนี้เมื่อกี้นี่ฟิลิปปาก็กิน <laughs> จะทอดไข่ให้ก็ไม่ทอดเพราะว่ากินข้าวได้หลายปั้นแล้วนะอีล่าเนี่ยประมาณนี้แหละเพิ่นกิน เดี๋ยวเดี๋ยวยายจกให้ เบิ้งจะเฝ้าปิดเอาสิปิดจังไหนคนจกเข่าอยู่นี่ เนี่ย สี่ปั้นแล้วนี่ปั้นเท่านี้นี่เออสี่ปั้นแล้วเพิ่นกินนี่ ถ้ากินอีกก็ปั้นที่ห้าได้ได้เนี่ย
Hallå, ti, ti, ti.
จีจีจี อี อีเลียกลับแล้วจ้าป้าน้อยมารับแล้วเนาะเอ็มม่า ป้าน้อยมารับแล้วตอนนี้ก็เหลือแต่เอ็มม่าคนเดียวแล้วก็
Min ty.
มินจี แล้วก็ฟิลิปปานี่ฟิลิปปากับยายเข็มนี่
Ikke ha på sånn. Ja.
อีเลียนะอีเลียนะโทรมาเล่นน้ำเอ็มม่ากลับถึงบ้านแล้ว ฟิลิปปาก็เลยว่าให้ไฮพี่เลียนะเพิ่นว่า ไปดูพี่อีเลียนะกับพี่เอมม่าสินะไปดูสิ ไปดูพี่อีเลียในโทรศัพท์พี่เอมม่าสิไปดู นะพี่อีเลียนะทำอะไร นะ พี่อีเลียนะร้องเพลง
Kan vi köra det?
<laughs>
I det där? Ja.
ดูขนมปังไม่รู้ใครหั่นไว้มันหั่นไม่สวย อันนี้ส่วนฟิลิปปากิน อ่าชีสสีน้ำตาลจะชีสน้ำตาลคุณบอกว่าไม่เอาชีสขาวเอาแต่เอาแต่ชีสสีน้ำตาลชีสขาวไม่เอามาสั่นกิน อืม น้องอยากให้เล่นน้ำอีก
Jeg prøvde.
<laughs>
La la.
Na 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 na.
ฟิลิปปากลับไปแล้วจ้า พ่อเข้ามารับแล้ว ทีนี้พี่เอมม่าก็อาบน้ำแล้ว ก็ที่นี้เพิ่นบอกว่าแต่งที่นอนใหม่ว่าซ่านทำที่นอนใหม่ว่าซะพุ่นน่ะ อืมใส่ชุดนอนแล้ว จะนอนแล้วนะคะเบิ่งตุ๊กตาเพิ่นพุ่นน่ะ เป็นสาวแล้วก็ตุ๊กตาลายแท้ตัวที่เอามาจากเมืองไทยก็ตัวนี้นะจ๊ะเป็นกระต่ายเนี่ย ได้ของขวัญวันเกิดเนี่ยเดี๋ยวเออ ให้เบิ่งซื่อๆกระต่ายตัวนี้แล้วก็แครอทแล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้
แล้วก็ตัวนี้ <laughs> ป๊าดห้าตัวมาจากเมืองไทย แล้วมีตัวน้อยๆตัวหนึ่งอันนั้นอันนั้นบ่เกะกะจะบ่นักดอกอันนั้นอ่ะมื้อนี้ก็พอสำนี้เลยเนาะจ้ะเนาะแม่มาก็จะได้อาบน้ำเข้ารับเข้านอนจ้ะไปเที่ยวในเมืองมนเดอมา กินของฟรีหลายกะแน่นท้องจุกท้องบ่อิ่มดอกว่าจ้ะก็มากินอยู่บ้านคือเก่าตอนนี้เป็นเวลาจักทุ่มแล้วเอมาเบิ่งนาฬิกาดู
อ่า
จักทุ่มแล้ว
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งเนี่ยสามทุ่มครึ่งก็ยังแจ้งจางปางอยู่จ้ะ